หลายครั้งที่เราคิดว่า ถ้าฉันทำให้ทุกคนพอใจได้ ฉันจะมีเสน่ห์ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เสน่ห์ที่แท้จริงมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราเลิกพยายามปรุงแต่งตัวเองเพื่อใครสักคน และหันกลับมาเป็นตัวเองอย่างซื่อสัตย์ เมื่อคุณไม่ยึดติดกับการถูกยอมรับ คุณจะผ่อนคลายเป็นธรรมชาติ และนั่นคือจุดที่ผู้คนรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้คุณ ต่อไปนี้คือ สิบสอง เหตุผลที่เสน่ห์มักเกิดขึ้น เมื่อคุณไม่พยายามเป็นที่ชอบ หนึ่ง การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อไม่ต้องแสดง คุณจะเผยตัวตนที่จริงใจ ซึ่งคนส่วนใหญ่สัมผัสได้ทันที การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือการกลับมาอยู่กับแก่นแท้ของการมีอยู่ โดยไม่ต้องพยายามปรุงแต่งหรือดัดแปลงเพื่อให้สอดคล้องกับกรอบความคิด ความคาดหวัง หรือมาตรฐานจากภายนอก เมื่อความพยายามที่จะเป็นที่ยอมรับลดลง จิตใจจะค่อยๆ คลายจากความตึงเครียดและความกลัว ตัวตนจึงปรากฏในรูปแบบที่เรียบง่าย ซื่อตรงและมั่นคง เสน่ห์ในระดับนี้ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจจะดึงดูด แต่เกิดจากสภาวะของความเป็นจริงที่ไม่ถูกบิดเบือน ความพยายามมักทำให้การรับรู้ตัวเองคลาดเคลื่อน เกิดการแบ่งแยกระหว่างสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่ควรจะเป็น ช่องว่างนี้สร้างความไม่สอดคล้องภายใน ซึ่งส่งผลต่อการแสดงออกโดยไม่รู้ตัว เมื่อวางความพยายามลง ความคิด ความรู้สึก และการมีอยู่จะกลับมาประสานกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว ความสอดคล้องนี้คือรากฐานของเสน่ห์ที่ลึกและยั่งยืน เพราะมันไม่ขึ้นกับสถานการณ์หรือการประเมินจากผู้อื่น การไม่พยายามไม่ได้หมายถึงการละทิ้งความรับผิดชอบต่อตนเอง แต่คือการยอมรับความจริงภายในโดยไม่ต่อต้านหรือปกปิด การยอมรับเช่นนี้ทำให้เกิดความสงบที่ไม่ต้องอาศัยการยืนยัน ความมั่นคงภายในจึงไม่สั่นคลอนตามคำชมหรือคำวิจารณ์ เสน่ห์จึงแผ่ออกมาในรูปของความนิ่ง ความจริงใจ และความชัดเจน ซึ่งรับรู้ได้โดยไม่ต้องอธิบาย เมื่อไม่ต้องดิ้นรนเพื่อเป็นใครบางคน การมีอยู่จะเต็มเปี่ยมด้วยความหมายในตัวเอง ความเรียบง่ายกลายเป็นพลัง ความธรรมดากลายเป็นความงดงาม เสน่ห์ในลักษณะนี้ไม่เร่งเร้า ไม่เรียกร้อง และไม่แข่งขัน แต่ดำรงอยู่ด้วยคุณภาพของความจริงแท้ การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงจึงไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องไปให้ถึง หากแต่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อความพยายามค่อยๆจางหาย และความเป็นจริงได้รับอนุญาตให้ปรากฏอย่างสมบูรณ์ สอง การดูผ่อนคลายและน่าเข้าใกล้ ความไม่เกรงทำให้บรรยากาศรอบตัวคุณสบาย และผู้คนอยากอยู่ใกล้ การดูผ่อนคลายและน่าเข้าใกล้เป็นผลสะท้อนโดยตรงจากสภาวะภายในที่ไม่ถูกกดดันด้วยความพยายาม เมื่อจิตใจไม่แบกรับภาระของการควบคุมภาพลักษณ์หรือความคาดหวังจากภายนอก การมีอยู่จะค่อยๆคลายตัวลงอย่างเป็นธรรมชาติ ความผ่อนคลายนี้ไม่ใช่สิ่งที่จงใจสร้าง แต่เกิดจากที่ภายในไม่ต้องต่อสู้หรือปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลา เสน่ห์จึงปรากฏในรูปของความนิ่งและความสบายที่แผ่ออกมาอย่างเงียบงัน ความพยายามมักก่อให้เกิดความตึงในระดับลึก ทั้งในความคิด อารมณ์ และการรับรู้ตนเอง เมื่อความตึงนี้ดำรงอยู่ การแสดงออกย่อมขาดความลื่นไหลและความเป็นธรรมชาติ การวางความพยายามลงทำให้ระบบภายในกลับคืนสู่สมดุล ความรู้สึกปลอดภัยภายในเพิ่มขึ้น การมีอยู่จึงเปิดกว้างและอ่อนโยนมากขึ้น สภาวะเช่นนี้ทำให้ผู้อื่นรับรู้ได้ถึงความจริงใจโดยไม่ต้องอาศัยคำพูด การไม่พยายามไม่ได้หมายถึงความเฉยชา หรือการขาดความใส่ใจต่อสิ่งรอบตัว แต่คืออยู่กับปัจจุบันโดยไม่เร่งเร้าและไม่ฝืนบังคับ เมื่อไม่มีแรงผลักจากความอยากจะเป็นหรือไม่อยากจะเป็น การรับรู้จะคมชัดและสงบ การตอบสนองต่อสถานการณ์จึงเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมชาติ ความผ่อนคลายที่เกิดจากภายในนี้ทำให้บรรยากาศรอบตัวรู้สึกสบายและเข้าถึงได้ ความน่าเข้าใกล้จึงไม่ได้เกิดจากท่าทีหรือเทคนิคเฉพาะใดๆ แต่เป็นผลลัพธ์ของความสอดคล้องภายใน เมื่อความคิด ความรู้สึก และการมีอยู่ไม่ขัดแย้งกัน พลังภายในจะไหลอย่างราบรื่น เสน่ห์ในระดับนี้ไม่ต้องดึงดูดหรือเรียกร้องความสนใจ แต่รับรู้ได้ผ่านความมั่นคง ความอบอุ่น และความเป็นมนุษย์ที่ไม่ปรุงแต่ง ในที่สุด การดูผ่อนคลายและน่าเข้าใกล้คือสภาวะที่เกิดขึ้น เมื่อความพยายามค่อยๆ จางหาย และความเป็นจริงภายในได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์ เสน่ห์จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นคุณภาพที่ปรากฏเอง เมื่อการมีอยู่กลับคืนสู่ความเรียบง่าย ความจริงแท้ และความสมดุลอย่างลึกซึ้ง สาม การไม่กลัวที่จะเงียบ การไม่รีบพูดเพื่อเอาใจใคร แสดงถึงความมั่นใจในตนเอง การไม่กลัวที่จะเงียบคือสภาวะของจิตใจที่ไม่เร่งเร้า ไม่ดิ้นรน และไม่รู้สึกว่าต้องแสดงตัวตนตลอดเวลา เงียบในบริบทนี้ไม่ใช่ช่องว่างที่ต้องเติมเต็ม แต่เป็นพื้นที่ที่ตัวตนได้พักจากความพยายามจะควบคุมการรับรู้ของผู้อื่น เมื่อความพยายามลดลง เงียบจึงกลายเป็นการแสดงออกของความมั่นคงภายใน เสน่ห์จึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติจากความนิ่งที่ไม่หวั่นไหว ความพยายามมักเชื่อมโยงกับความกลัวการถูกมองข้ามหรือการสูญเสียคุณค่า ความกลัวนี้ผลักดันให้เกิดการเคลื่อนไหวทางคำพูดและความคิดอย่างต่อเนื่อง เมื่อวางแรงผลักดังกล่าวลง เงียบจะไม่ถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของการยอมรับตนเองอย่างลึกซึ้ง จิตใจที่ไม่ต้องรีบอธิบายหรือพิสูจน์ตนเอง ย่อมมีน้ำหนักและความชัดเจนในตัวเอง การไม่กลัวที่จะเงียบยังสะท้อนถึงความไว้วางใจต่อจังหวะของปัจจุบัน เมื่อไม่มีแรงผลักจากความอยากจะเป็นหรือไม่อยากจะเป็น การรับรู้จะคมชัดและสงบ การตอบสนองต่อสถานการณ์จึงเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมชาติ ความผ่อนคลายที่เกิดจากภายในนี้ทำให้บรรยากาศรอบตัวรู้สึกสบายและเข้าถึงได้ ความน่าเข้าใกล้จึงไม่ได้เกิดจากท่าทีหรือเทคนิคเฉพาะใดๆ แต่เป็นผลลัพธ์ของความสอดคล้องภายใน เมื่อความคิด ความรู้สึก และการมีอยู่ไม่ขัดแย้งกัน พลังภายในจะไหลอย่างราบรื่น เสน่ห์ในระดับนี้ไม่ต้องดึงดูดหรือเรียกร้องความสนใจ แต่รับรู้ได้ผ่านความมั่นคง ความอบอุ่น และความเป็นมนุษย์ที่ไม่ปรุงแต่ง ในที่สุด การดูผ่อนคลายและน่าเข้าใกล้คือสภาวะที่เกิดขึ้น เมื่อความพยายามค่อยๆ จางหาย และความเป็นจริงภายในได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์ เสน่ห์จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นคุณภาพที่ปรากฏเอง เมื่อการมีอยู่กลับคืนสู่ความเรียบง่าย ความจริงแท้ และความสมดุลอย่างลึกซึ้ง สาม. การไม่กลัวที่จะเงียบ การไม่รีบพูดเพื่อเอาใจใคร แสดงถึงความมั่นใจในตนเอง การไม่กลัวที่จะเงียบคือสภาวะของจิตใจที่ไม่เร่งเร้า ไม่ดิ้นรน และไม่รู้สึกว่าต้องแสดงตัวตนตลอดเวลา เงียบในบริบทนี้ไม่ใช่ช่องว่างที่ต้องเติมเต็ม แต่เป็นพื้นที่ที่ตัวตนได้พักจากความพยายามจะควบคุมการรับรู้ของผู้อื่น เมื่อความพยายามลดลง เงียบจึงกลายเป็นการแสดงออกของความมั่นคงภายใน เสน่ห์จึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติจากความนิ่งที่ไม่หวั่นไหว ความพยายามมักเชื่อมโยงกับความกลัวการถูกมองข้ามหรือการสูญเสียคุณค่า ความกลัวนี้ผลักดันให้เกิดการเคลื่อนไหวทางคำพูดและความคิดอย่างต่อเนื่อง เมื่อวางแรงผลักดังกล่าวลง เงียบจะไม่ถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของการยอมรับตนเองอย่างลึกซึ้ง จิตใจที่ไม่ต้องรีบอธิบายหรือพิสูจน์ตนเอง ย่อมมีน้ำหนักและความชัดเจนในตัวเอง การไม่กลัวที่จะเงียบยังสะท้อนถึงความไว้วางใจต่อจังหวะของปัจจุบัน เมื่อไม่มีแรงผลักจากความอยากจะเป็นหรือไม่อยากจะเป็น การรับรู้จะคมชัดและสงบ การตอบสนองต่อสถานการณ์จึงเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมชาติ ความผ่อนคลายที่เกิดจากภายในนี้ทำให้บรรยากาศรอบตัวรู้สึกสบายและเข้าถึงได้ ความน่าเข้าใกล้จึงไม่ได้เกิดจากท่าทีหรือเทคนิคเฉพาะใด ๆ แต่เป็นผลลัพธ์ของความสอดคล้องภายใน เมื่อความคิด ความรู้สึก และการมีอยู่ไม่ขัดแย้งกัน พลังภายในจะไหลอย่างราบรื่น เสน่ห์ในระดับนี้ไม่ต้องดึงดูดหรือเรียกร้องความสนใจ แต่รับรู้ได้ผ่านความมั่นคง ความอบอุ่น และความเป็นมนุษย์ที่ไม่ปรุงแต่ง ในที่สุด การดูผ่อนคลายและน่าเข้าใกล้คือสภาวะที่เกิดขึ้น เมื่อความพยายามค่อยๆ จางหาย และความเป็นจริงภายในได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์ เสน่ห์จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นคุณภาพที่ปรากฏเอง เมื่อการมีอยู่กลับคืนสู่ความเรียบง่าย ความจริงแท้ และความสมดุลอย่างลึกซึ้ง สาม. การไม่กลัวที่จะเงียบ การไม่รีบพูดเพื่อเอาใจใคร แสดงถึงความมั่นใจในตนเอง การไม่กลัวที่จะเงียบคือสภาวะของจิตใจที่ไม่เร่งเร้า ไม่ดิ้นรน และไม่รู้สึกว่าต้องแสดงตัวตนตลอดเวลา เงียบในบริบทนี้ไม่ใช่ช่องว่างที่ต้องเติมเต็ม แต่เป็นพื้นที่ที่ตัวตนได้พักจากความพยายามจะควบคุมการรับรู้ของผู้อื่น เมื่อความพยายามลดลง เงียบจึงกลายเป็นการแสดงออกของความมั่นคงภายใน เสน่ห์จึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติจากความนิ่งที่ไม่หวั่นไหว ความพยายามมักเชื่อมโยงกับความกลัวการถูกมองข้ามหรือการสูญเสียคุณค่า ความกลัวนี้ผลักดันให้เกิดการเคลื่อนไหวทางคำพูดและความคิดอย่างต่อเนื่อง เมื่อวางแรงผลักดังกล่าวลง เงียบจะไม่ถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของการยอมรับตนเองอย่างลึกซึ้ง จิตใจที่ไม่ต้องรีบอธิบายหรือพิสูจน์ตนเอง ย่อมมีน้ำหนักและความชัดเจนในตัวเอง การไม่กลัวที่จะเงียบยังสะท้อนถึงความไว้วางใจต่อจังหวะของปัจจุบัน เมื่อไม่มีแรงผลักจากความอยากจะเป็นหรือไม่อยากจะเป็น การรับรู้จะคมชัดและสงบ การตอบสนองต่อสถานการณ์จึงเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมชาติ ความผ่อนคลายที่เกิดจากภายในนี้ทำให้บรรยากาศรอบตัวรู้สึกสบายและเข้าถึงได้ ความน่าเข้าใกล้จึงไม่ได้เกิดจากท่าทีหรือเทคนิคเฉพาะใด ๆ แต่เป็นผลลัพธ์ของความสอดคล้องภายใน เมื่อความคิด ความรู้สึก และการมีอยู่ไม่ขัดแย้งกัน พลังภายในจะไหลอย่างราบรื่น เสน่ห์ในระดับนี้ไม่ต้องดึงดูดหรือเรียกร้องความสนใจ แต่รับรู้ได้ผ่านความมั่นคง ความอบอุ่น และความเป็นมนุษย์ที่ไม่ปรุงแต่ง ในที่สุด การดูผ่อนคลายและน่าเข้าใกล้คือสภาวะที่เกิดขึ้น เมื่อความพยายามค่อยๆ จางหาย และความเป็นจริงภายในได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์ เสน่ห์จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นคุณภาพที่ปรากฏเอง เมื่อ
ห้า. ไม่ขอโทษในสิ่งที่คุณเป็น การยอมรับตัวเองทำให้คนอื่นยอมรับคุณได้ง่ายขึ้น การไม่ขอโทษในสิ่งที่คุณเป็น คือการยืนอยู่กับตัวตนอย่างมั่นคง โดยไม่รู้สึกว่าต้องอธิบายหรือปรับลดคุณค่าเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ เมื่อไม่มีความพยายามจะหลบเลี่ยงการตัดสินจากภายนอก การมีอยู่จะเต็มไปด้วยความชัดเจนและความซื่อตรง เสน่ห์ในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดจากความท้าทายหรือการต่อต้าน แต่เกิดจากความสงบที่มาพร้อมกับการยอมรับตนเองอย่างลึกซึ้ง ความพยายามมักทำให้เกิดการกล่าวโทษตนเองโดยไม่รู้ตัว ทั้งผ่านคำพูด ท่าที และการรับรู้ภายใน เมื่อวางความพยายามลง ความรู้สึกผิดที่ไม่จำเป็นจะค่อยๆ จางหาย การไม่ขอโทษจึงไม่ใช่การปฏิเสธความรับผิดชอบ แต่คือการแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นตัวตน กับสิ่งที่ควรถูกปรับแก้ เสน่ห์จึงเกิดจากความตรงไปตรงมาที่ไม่ลดทอนคุณค่าในตนเอง การไม่พยายามอธิบายหรือแก้ตัว เปิดพื้นที่ให้ความจริงปรากฏอย่างเรียบง่าย ตัวตนที่ไม่ต้องป้องกัน หรือขอโทษในความเป็นอยู่ของตนเอง ย่อมมีพลังที่นิ่งและมั่นคง ความมั่นคงนี้ไม่กดดันผู้อื่น แต่สร้างความรู้สึกชัดเจนและน่าเชื่อถือ เสน่ห์จึงไม่ได้มาจากการทำให้ใครพอใจ แต่จากการยืนอยู่กับความเป็นจริงโดยไม่หวั่นไหว การไม่ขอโทษในสิ่งที่คุณเป็น คือการยอมรับว่าการมีอยู่ของตนเองไม่ต้องการการอนุญาต เมื่อความพยายามจะปรับตัวให้ถูกใจผู้อื่นจางหาย ความเป็นตัวเองจะปรากฏอย่างสงบและจริงแท้ เสน่ห์ในระดับนี้ไม่เรียกร้อง ไม่ปกป้อง และไม่อธิบาย แต่ดำรงอยู่ในความมั่นคง เงียบงัน และความจริงใจของการเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ หก. ไม่ต้องแข่งขันเพื่อความสนใจ เสน่ห์ของคุณไม่จำเป็นต้องดังหรือเด่น แต่อยู่ที่ความนิ่งและมั่นคง การไม่ต้องแข่งขันเพื่อความสนใจ คือสภาวะของการมีอยู่ที่ไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยการเปรียบเทียบ หรือความกลัวการถูกมองข้าม เมื่อความพยายามจะโดดเด่นลดลง ตัวตนจะกลับสู่ความนิ่งและความชัดเจนภายใน เสน่ห์ในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดจากการดึงดูดสายตา แต่เกิดจากความมั่นคงที่ไม่ต้องเรียกร้องการรับรู้จากผู้อื่น ความพยายามแข่งขันมักทำให้การแสดงออกแฝงด้วยแรงเร่งและความตึงเครียด การวางการแข่งขันลง เปิดพื้นที่ให้การมีอยู่เป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ การรับรู้ตนเองจึงไม่ผูกติดกับการถูกเลือกหรือการถูกยอมรับ เสน่ห์จึงปรากฏในรูปของความสงบ ความพอดี และความจริงใจที่ไม่เร่งเร้า การไม่พยายามดึงความสนใจไม่ได้หมายถึงการถอยห่างหรือการลดคุณค่า แต่คือการไว้วางใจในคุณค่าที่มีอยู่แล้ว เมื่อไม่ต้องพิสูจน์หรือเปรียบเทียบ การมีอยู่จะเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและความชัดเจน ความผ่อนคลายนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัย และเปิดรับโดยไม่รู้สึกถูกกดดัน ในที่สุด การไม่ต้องแข่งขันเพื่อความสนใจ คือการยอมรับว่าการมีอยู่ไม่จำเป็นต้องถูกยืนยันผ่านสายตาของใคร เสน่ห์ในระดับนี้ไม่แย่ง ไม่เร่ง และไม่เรียกร้อง แต่ดำรงอยู่ในความมั่นคง เงียบงัน และความจริงใจของการเป็นตัวของตัวเองอย่างสมดุล เจ็ด ฟังมากกว่าพูด เมื่อไม่พยายามโชว์ตัว คุณจะรับฟังอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดใจมาก การฟังมากกว่าพูดคือสภาวะของการมีอยู่ที่ไม่เร่ง ไม่แทรก และไม่พยายามกำหนดทิศทางของการสื่อสาร เมื่อความต้องการแสดงตัวตนหรือยืนยันคุณค่าลดลง การฟังจะเกิดขึ้นอย่างลึกและเต็มที่ เสน่ห์ในลักษณะนี้ไม่ได้มาจากถ้อยคำที่โดดเด่น แต่เกิดจากพื้นที่ปลอดภัยที่เปิดให้ผู้อื่นได้เป็นตัวของตัวเองอย่างไม่ถูกเร่งเร้า ความพยายามมักทำให้การพูดแฝงด้วยแรงผลัก ทั้งความอยากถูกเข้าใจ ความกลัวถูกมองข้าม และความต้องการควบคุมการรับรู้ของอีกฝ่าย เมื่อวางแรงผลักเหล่านี้ลง จิตใจจะกลับสู่ความนิ่งและความเปิดกว้าง การฟังจึงไม่ใช่เพียงการได้ยิน แต่เป็นการรับรู้ทั้งเนื้อหา อารมณ์ และจังหวะของการสื่อสารอย่างไม่ตัดสิน สภาวะนี้ทำให้ความเชื่อมโยงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การฟังที่ปราศจากความพยายาม สะท้อนถึงความมั่นคงภายในที่ไม่ต้องแข่งขันหรือป้องกันตัวเอง เมื่อไม่จำเป็นต้องเติมเต็มความเงียบด้วยคำพูด การมีอยู่จะเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและความใส่ใจ ความผ่อนคลายนี้ไม่เพียงทำให้การสื่อสารลื่นไหล แต่ยังสร้างความรู้สึกได้รับการยอมรับ และถูกเห็นในระดับลึก การฟังมากกว่าพูดยังเป็นการแสดงออกของความเคารพต่อความจริงของอีกฝ่าย เมื่อไม่มีความพยายามจะเร่งให้บทสนทนาไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง การสื่อสารจะค่อยๆ เปิดเผยความหมายที่แท้จริง เสน่ห์จึงปรากฏในรูปของความสงบ ความลึก และความจริงใจที่ไม่เร่งเร้า การฟังมากกว่าพูดคือการยอมให้ความสัมพันธ์นำทางบทสนทนา ไม่ใช่อัตตาหรือความต้องการโดดเด่น เมื่อความพยายามจางหาย การมีอยู่จะกลายเป็นของขวัญที่มอบให้ผู้อื่น เสน่ห์ในระดับนี้ไม่ดึงความสนใจ แต่สร้างคุณค่าผ่านการรับฟังอย่างเต็มเปี่ยม สงบ และเป็นธรรมชาติ แปด การไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ความสบายใจในคุณค่าของตัวเองทำให้คุณดูมีเสน่ห์เฉพาะตัว การไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คือการยุติการเคลื่อนไหวภายในที่เกิดจากความไม่พอใจในตนเอง เมื่อจิตใจไม่ต้องวิ่งไล่ตามมาตรฐาน หรือภาพสะท้อนจากภายนอก การมีอยู่จะกลับสู่สภาพที่สงบและครบถ้วนในตนเอง เสน่ห์ในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดจากการรู้สึกเหนือกว่าหรือด้อยกว่าใคร แต่เกิดจากความมั่นคงที่ไม่ต้องอาศัยการวัดค่า ความพยายามจะเปรียบเทียบทำให้ตัวตนถูกดึงออกจากปัจจุบัน และติดอยู่กับการประเมินอย่างต่อเนื่อง เมื่อวางความพยายามนี้ลง การรับรู้ตนเองจะอ่อนโยนและชัดเจนขึ้น การมีอยู่จึงไม่ถูกกำหนดด้วยความสำเร็จ ภาพลักษณ์ หรือการยอมรับจากภายนอก เสน่ห์จึงปรากฏในรูปของความพอดี และความจริงใจที่ไม่เร่งเร้า การไม่พยายามแข่งขันหรือเตียบเคียง คือการยอมรับว่าการเติบโตของแต่ละคนมีจังหวะและทิศทางของตนเอง เมื่อจิตใจไม่ติดอยู่กับการจัดลำดับ คุณค่าภายในจะคงที่และไม่สั่นคลอน เสน่ห์ในระดับนี้ไม่จำเป็นต้องแสดงออกอย่างชัดเจน แต่รับรู้ได้ผ่านความสงบ ความสม่ำเสมอ และความเป็นธรรมชาติของการมีอยู่ ในที่สุด การไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คือการกลับคืนสู่ความสมบูรณ์ของตัวตน เมื่อความพยายามจะเป็นอย่างใครจางหาย ความเป็นตัวเองจะปรากฏอย่างชัดเจนและมั่นคง เสน่ห์ในระดับนี้ไม่เรียกร้องการยอมรับ แต่ดำรงอยู่ในความจริงแท้ ความสงบ และศักดิ์ศรีของการเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่
เก้า การเลือกซื่อสัตย์มากกว่าน่าประทับใจ ความจริงใจยั่งยืนกว่าคำพูดสวยหรูที่ไม่มีตัวตนรองรับ การเลือกซื่อสัตย์มากกว่าน่าประทับใจ คือการยอมรับว่าคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ ไม่ได้อยู่ที่การถูกมองอย่างไร แต่อยู่ที่การเป็นอย่างไรในขณะที่ไม่มีใครจับตามอง เสน่ห์ประเภทนี้ไม่ต้องอาศัยการแสดง ไม่ต้องแต่งเติมคำพูด หรือปรับตัวเองให้สอดคล้องกับความคาดหวังของใคร เพราะมันเกิดจากความสบายใจในการเป็นตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองทำให้ชีวิตเบาขึ้น ไม่ต้องคอยจำบทบาท ไม่ต้องกังวลว่าภาพลักษณ์จะสั่นคลอน เมื่อไม่พยายามสร้างความประทับใจ พลังงานที่เคยใช้ไปกับการควบคุมสายตาคนอื่น จะถูกคืนกลับมาให้กับการรับฟัง การเข้าใจ และการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ความสงบนี้เองที่ค่อยๆ แผ่ออกมาเป็นเสน่ห์แบบไม่ตั้งใจ เสน่ห์ที่ไม่พยายามไม่ได้หมายถึงความเฉยชา แต่คือความจริงใจที่ไม่เร่งเร้า ไม่บีบบังคับ และไม่เรียกร้องการยอมรับ มันเปิดพื้นที่ให้ความสัมพันธ์เติบโตบนความจริง ไม่ใช่ภาพลวง เมื่อใครบางคนรับรู้ได้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเอง เขาจะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเป็นตัวเองเช่นกัน การเลือกซื่อสัตย์อาจไม่โดดเด่นในทันที แต่มันยั่งยืน มันไม่จางหายตามกระแส และไม่พังทลายเมื่อคำชมเงียบลง เพราะรากของมันหยั่งลึกอยู่ในตัวตน ไม่ได้พึ่งพาการยอมรับจากภายนอก ท้ายที่สุด เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นเพื่อให้คนอื่นเห็น แต่เป็นผลลัพธ์ของการไม่หลบหนีจากความเป็นตัวเอง เมื่อเราเลือกซื่อสัตย์มากกว่าน่าประทับใจ เราไม่ได้แค่ดึงดูดคนอื่น แต่กำลังกลับมาอยู่ข้างตัวเองอย่างเต็มที่ สิบ ยอมรับว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ ความไม่สมบูรณ์ทำให้คุณดูเป็นมนุษย์ และน่าเชื่อมโยง การยอมรับว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ คือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดกับตัวเอง มันไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต หรือการลดทอนคุณค่า แต่คือการมองเห็นความจริงอย่างไม่หลบเลี่ยง ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีช่องว่าง มีความผิดพลาด และมีด้านที่ยังไม่พร้อม การยอมรับความจริงข้อนี้ทำให้เราไม่ต้องใช้ชีวิตภายใต้แรงกดดันของการต้องเป็นใครสักคนที่ดีกว่านี้ตลอดเวลา เมื่อเราหยุดพยายามทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบ ใจจะค่อยๆผ่อนคลาย เราไม่ต้องคอยตรวจสอบคำพูด ท่าที หรือความรู้สึกของตัวเองอย่างเข้มงวด ความเป็นธรรมชาติจึงปรากฏขึ้น เสน่ห์ที่เกิดจากจุดนี้ไม่ได้มาจากความมั่นใจที่ถูกสร้างขึ้น แต่เป็นความสบายใจที่เกิดจากการไม่ต่อต้านตัวตนของตัวเอง ความนิ่ง ความอ่อนโยน และความจริงใจจึงไหลออกมาโดยไม่ต้องพยายาม ความไม่สมบูรณ์แบบทำให้เรามนุษย์มากขึ้น ไม่แข็ง ไม่ตึง และไม่ห่างไกล การยอมรับมันทำให้เรากล้าที่จะอยู่กับความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ตัดสิน ไม่เร่งแก้ไข และไม่ผลักไส เมื่อเราไม่กดดันตัวเอง เราจะไม่กดดันผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว บรรยากาศรอบตัวจึงเบาลง ความสัมพันธ์จึงมีพื้นที่ให้หายใจ และเสน่ห์ก็เกิดขึ้นจากความรู้สึกปลอดภัยนั้น เสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายามไม่ได้เกิดจากการทำให้ตัวเองดูน่าสนใจ แต่เกิดจากการหยุดซ่อนสิ่งที่คิดว่าน่าอาย เมื่อเราไม่ต้องปกปิดความไม่สมบูรณ์ เราจะไม่ต้องใช้พลังไปกับการสร้างภาพ ความเงียบ ความเรียบง่าย และความตรงไปตรงมาจะกลายเป็นภาษาที่สื่อสารแทน เสน่ห์ลักษณะนี้ไม่เร่งเร้า ไม่เรียกร้อง และไม่แสวงหาการยอมรับ แต่กลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากอยู่ใกล้โดยไม่ต้องมีเหตุผล ในโลกที่ตั้งมาตรฐานสูงให้กับความสำเร็จ ความพร้อม และความสมบูรณ์ การยอมรับว่าตัวเองยังไม่ครบถ้วน คือการกล้าหยุดวิ่งตาม เสน่ห์แบบนี้อาจไม่โดดเด่นในสายตาของคนที่มองหาความสมบูรณ์แบบ แต่จะชัดเจนสำหรับคนที่มองหาความจริง เพราะมันไม่ผันผวน ไม่ต้องอัปเดตตัวตน และไม่พังทลายเมื่อถูกมองผ่าน
การยอมรับว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ คือการกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ เมื่อเราไม่ต้องพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมตลอดเวลา เราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นอยู่ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ใครเห็น แต่เป็นผลลัพธ์ของการไม่ทอดทิ้งตัวเอง และนั่นคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายามอย่างแท้จริง สิบเอ็ด การให้พื้นที่ให้ผู้อื่นได้เป็นตัวเอง เมื่อคุณไม่ตัดสิน คนอื่นจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับคุณ การให้พื้นที่ให้ผู้อื่นได้เป็นตัวเอง คือรูปแบบของเสน่ห์ที่เงียบที่สุด แต่สัมผัสได้ชัดเจน มันไม่ใช่การถอยห่างอย่างเฉยชา และไม่ใช่การเข้าไปควบคุมอย่างแยบยล หากเป็นการอยู่ร่วมกัน โดยไม่บังคับให้ใครต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราสบายใจ เสน่ห์ประเภทนี้ไม่ต้องใช้คำพูดมาก ไม่ต้องแสดงบทบาท และไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองมีความสำคัญกว่าพื้นที่ของใคร เมื่อเราให้พื้นที่ เรากำลังสื่อสารโดยไม่เอ่ยคำว่า การมีอยู่ของเขาเพียงพอแล้ว เราไม่รีบแก้ไข ไม่เร่งชี้แนะ และไม่ตีกรอบว่าควรคิดหรือรู้สึกอย่างไร ความนิ่งและความยอมรับเช่นนี้ สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย ซึ่งทำให้ความเป็นตัวตนของแต่ละคนค่อยๆ ปรากฏออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เสน่ห์จึงเกิดจากความสบาย ไม่ใช่จากการพยายามสร้างความประทับใจ การไม่รุกล้ำพื้นที่ของผู้อื่น สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน เราไม่ต้องการการยืนยันจากการควบคุม และไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าผ่านการมีอิทธิพลต่อใคร ความมั่นคงนี้ทำให้การอยู่ใกล้เราไม่อึดอัด ไม่มีแรงกดดัน และไม่มีความคาดหวังแอบแฝง เสน่ห์จึงแทรกซึมผ่านความสงบมากกว่าการแสดงออก การให้พื้นที่ยังหมายถึงการยอมรับความแตกต่างโดยไม่พยายามทำให้เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่าง แต่เลือกที่จะเคารพการมีอยู่ของมุมมอง ความรู้สึก และจังหวะชีวิตที่ไม่ตรงกับเรา การไม่เร่งสรุปและไม่ด่วนตัดสิน เปิดช่องให้ความสัมพันธ์เติบโตบนความจริง ไม่ใช่บนแบบแผนที่ถูกบังคับ การเป็นคนที่ไม่แย่งพื้นที่จากผู้อื่น กลายเป็นสิ่งหายาก เสน่ห์แบบนี้อาจไม่สะดุดตา แต่มีพลัง มันทำให้คนรู้สึกได้พัก รู้สึกได้รับการยอมรับ และรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องป้องกันตัว เสน่ห์ที่ต้องไม่พยายาม คือการอยู่ร่วมกับผู้อื่นโดยไม่ลดทอนเขา การให้พื้นที่ให้ใครสักคนได้เป็นตัวเอง ไม่ได้ทำให้เราน้อยลง แต่กลับทำให้การมีอยู่ของเรานุ่มนวล ลึกซึ้ง และน่าจดจำอย่างเงียบๆ สิบสอง ดึงดูดคนที่ชอบคุณในแบบที่คุณเป็นจริงๆ ไม่ใช่ทุกคนจะชอบคุณ แต่คนที่อยู่จะเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ การดึงดูดคนที่ชอบคุณในแบบที่คุณเป็นจริง ๆ ไม่ได้เริ่มจากการพยายามทำให้ใครประทับใจ แต่เริ่มจากการหยุดปรับตัวเองเพื่อถูกใจใคร เสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายามจึงไม่ได้ทำงานผ่านการแสดงออกที่หวือหวา หากทำงานผ่านความสอดคล้องระหว่างสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณคิด และสิ่งที่คุณเลือกใช้ชีวิต เมื่อคุณไม่แต่งเติมตัวตน ความจริงใจจะปรากฏอย่างเงียบๆ คุณไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องเร่งให้ใครเข้าใจ ความสม่ำเสมอของการเป็นตัวเอง สร้างความชัดเจนให้กับคนที่เข้ามา ว่าเขากำลังเผชิญกับใครบางคนที่ไม่เปลี่ยนรูปไปตามสายตาผู้มอง เสน่ห์จึงไม่ใช่สิ่งที่คุณส่งออกไป แต่เป็นสิ่งที่ผู้อื่นรับรู้ได้เอง การไม่พยายามทำให้เป็นที่ชอบของทุกคนทำให้ความสัมพันธ์มีความซื่อตรง คนที่รู้สึกสอดคล้องจะค่อยๆเข้ามาโดยไม่ต้องถูกชักนำ ในขณะที่คนที่ไม่ตรงจังหวะก็จะค่อยๆห่างไปอย่างเป็นธรรมชาติ เสน่ห์ลักษณะนี้ไม่เร่งเร้า ไม่เรียกร้อง และไม่แสวงหาการยอมรับ แต่กลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากอยู่ใกล้โดยไม่ต้องมีเหตุผล ในโลกที่ตั้งมาตรฐานสูงให้กับความสำเร็จ ความพร้อม และความสมบูรณ์ การยอมรับว่าตัวเองยังไม่ครบถ้วน คือการกล้าหยุดวิ่งตาม เสน่ห์แบบนี้อาจไม่โดดเด่นในสายตาของคนที่มองหาความสมบูรณ์แบบ แต่จะชัดเจนสำหรับคนที่มองหาความจริง เพราะมันไม่ผันผวน ไม่ต้องอัปเดตตัวตน และไม่พังทลายเมื่อถูกมองผ่าน การยอมรับว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ คือการกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ เมื่อเราไม่ต้องพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมตลอดเวลา เราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นอยู่ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ใครเห็น แต่เป็นผลลัพธ์ของการไม่ทอดทิ้งตัวเอง และนั่นคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายามอย่างแท้จริง